สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในช่อง Shanks Story นะคะ วันนี้โอจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับอาชีพ Sugar Baby ค่ะ เป็นอาชีพที่มีเส้นบางๆคั่นระหว่างเพื่อนคุยกับเพื่อนนอน ก่อนอื่นต้องยอมรับเลยนะคะ ว่าในสมัยนี้เนี่ย สมัยที่มีเทคโนโลยีเข้าถึงเนี่ย ก็มักจะมีอาชีพแปลกๆตามขึ้นมาด้วยเนาะ อีกหนึ่งช่องทางที่เป็นอาชีพของวัยรุ่นเลยเนี่ยนะคะ ในต่างประเทศเนี่ยก็คืออาชีพ Sugar Baby ค่ะ อาชีพนี้เนี่ยหลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อนะคะ หรือว่าไม่เคยได้ยินเลย เพราะว่าในบ้านเราเนี่ยไม่เคยมีมาก่อนค่ะ แต่สำหรับต่างประเทศเนี่ยถือว่าเป็นอาชีพที่กำลังมาแรงเลยนะในหมู่วัยรุ่น แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมากในหลายประเทศด้วย ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอาชีพนี้เนี่ยเป็นอาชีพที่ทำได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะ Sugar Baby คืออะไร Sugar Baby เนี่ยนะคะเป็นคำที่ใช้เรียกผู้หญิงหรือผู้ชายอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปจนถึงช่วงประมาณอายุ ยี่สิบหก ค่ะ อาชีพนี้เนี่ยมีหน้าที่หลักๆเลยนะคะ ก็คือให้ความสำราญหรือว่าให้ความสุขกับผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีอายุเยอะกว่าตัวเองนั่นเอง เพื่อแลกกับเงินของขวัญหรือราคาของที่มันแพงนะคะ ก็คือแลกมานั่นเอง ซึ่งลักษณะงานของอาชีพนี้เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับการรับจ้างเที่ยว รับจ้างกินข้าวดูหนังในบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยก็จะเรียกว่า entertain ใช่ไหมคะ แต่สำหรับในต่างประเทศเนี่ยเขาจะเรียกอาชีพแบบนี้เนี่ยว่า Sugar Baby นะคะ ซึ่งอาชีพ Sugar Baby เนี่ยในต่างประเทศเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายนะคะ ไม่ได้เป็นอาชีพที่ผิดกฎหมายนะ ทำไมถึงบอกว่า Sugar Baby เนี่ยเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายในต่างประเทศเนี่ยนะคะ เขามีการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ แล้วก็รัฐบาลของประเทศนั้นเนี่ยสามารถเข้ามาตรวจสอบได้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการทารุณกรรม ล่อลวงหรือว่าล่วงละเมิดทางเพศมากไปกว่าข้อตกลงที่ผู้จ้างแล้วก็ผู้ถูกจ้างเนี่ยเขาดีลกันไว้ตั้งแต่แรกนะ ซึ่งผู้ว่าจ้างที่เขามาจ้างเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายเนี่ยเขาจะเรียกว่า sugar daddy ค่ะ ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า sugar mommy ค่ะ หรือว่า sugar mama นั่นเองนะ คำถามที่สำคัญของการทำอาชีพ sugar baby ในต่างประเทศเลยเนี่ยนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยมีคำถามขึ้นมานะ ก็คือ sugar baby เนี่ยมีการขายบริการทางเพศหรือไม่ อันนี้เป็นคำถามที่หลายๆคนสงสัยมากๆเลยนะ เพราะว่าอาชีพ Sugar Baby เนี่ยเป็นอาชีพใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นในหมู่วัยรุ่น แล้วก็ได้รับความนิยมในหลายๆประเทศนะคะ ถึงแม้ว่าในบ้านเราจะยังไม่มีอาชีพ Sugar Baby ก็ตามนะ อาชีพนี้เนี่ยไม่แปลกเลยค่ะ ที่บางคนเนี่ยเขาจะเหมารวมนะว่าเป็นเด็กเสี่ย เป็น sideline เพราะว่าบางคนเนี่ยนะคะ ต้องพูดว่าบางคนนะ เขายอมขึ้นเตียงค่ะกับพวก sugar daddy หรือว่า sugar mommy ที่ให้เงินเขาอะนะ เพื่อเงินจำนวนมากที่เขาจะได้มานะคะ แต่สิ่งที่ต่างจากการขายบริการทางเพศของ sugar baby เนี่ยก็คือพวกเขา จะใช้เวลาในการทำกิจกรรมอย่างอื่นร่วมด้วยค่ะ ในปัจจุบันนี้ Sugar Baby มีเกิดขึ้นในประเทศไหนแล้วบ้าง ในปัจจุบันมีหลายประเทศค่ะ ที่อนุญาตให้ทำอาชีพนี้ได้ทั้งในสหรัฐอเมริกา แคนาดา อังกฤษ โคลอมเบีย ออสเตรเลีย ซึ่งเว็บไซต์ Sugar Baby ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยนะคะ แล้วก็มีนักศึกษาเข้ามาลงทะเบียนเยอะมากที่สุดเนี่ยก็คือประเทศอังกฤษค่ะ มีคนเข้ามาลงทะเบียนถึง หนึ่งแสนหกหมื่น คนค่ะ อันนี้เป็นนักศึกษาที่เข้ามาลงทะเบียนเป็น Sugar Baby ไว้นะ รองมาเนี่ยก็คือนักศึกษาของประเทศออสเตรเลียค่ะ มีนักศึกษามาลงทะเบียนมากถึง หนึ่งแสน คน ยังไงก็ตามค่ะ ถึงแม้อาชีพ Sugar Baby เนี่ยนะคะ จะเป็นอาชีพที่สร้างกำไรหรือว่าสร้างผลประโยชน์ สร้างเงินได้เป็นกอบเป็นกำให้กับตัวบุคคล แต่อาชีพนี้ก็แฝงไปด้วยความอันตรายเช่นกัน อีกหนึ่งอย่างเนี่ยนะคะ คนในสังคมของประเทศที่มีอาชีพ Sugar Baby เกิดขึ้นเนี่ย บางคนเขาก็ยังยอมรับกับอาชีพนี้ไม่ค่อยได้ค่ะ เนื่องจากว่าคนที่มาทำอาชีพ Sugar Baby เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนักศึกษาค่ะ บางคนเนี่ยก็เลยมองภาพไปในภาพลบค่ะ มองไปในทางลบซะหมด แล้วบางคนก็อาจจะเหมารวมไปด้วยว่าคนที่ทำอาชีพ Sugar Baby เนี่ยจะต้องมีความสัมพันธ์หรือว่ามี relationship ที่แบบว่าเป็นเชิงชู้สาวกับพวก Sugar Daddy หรือว่า Sugar Mommy นั่นเอง และนี่นะคะเพื่อนๆคืออาชีพใหม่ที่โอพาเพื่อนๆมารู้จักในวันนี้ค่ะ รู้สึกว่าอาชีพ Sugar Baby เนี่ยจะเป็นอาชีพที่เพิ่งเกิดขึ้นในต่างประเทศได้ไม่นานค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายในต่างประเทศนะ เพราะว่าเขามีการลงทะเบียนตรวจสอบข้อมูลจริงๆคือคนที่จะมาเป็น Sugar Baby เนี่ยนะคะ มีการลงข้อมูลเอาไว้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงข้อมูลลึกถึงขนาดคนที่มาจ้างค่ะ ก็คือพวก Sugar Daddy Sugar Mommy อันนั้นเนี่ยต้องลงข้อมูลลึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัวของตัวเอง หรือแม้กระทั่งเงินในธนาคาร เงินในบัญชี หรือบางคนเนี่ยลงแม้กระทั่งสลิปย้อนหลังที่พวกเขาจ่ายค่าน้ำค่าไฟไปค่ะ แน่นอนว่าคนที่เขาจะต้องมาเป็น Sugar Daddy หรือ Sugar Mommy เนี่ยเขาจะต้องมีเงินในกระเป๋าในระดับหนึ่งเลย เขาถึงจะมาจ้าง Sugar Baby หรือว่ามา support Sugar Baby อีกทีหนึ่งอะนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอาชีพใหม่ที่เกิดขึ้นมาบนโลกของเราแล้วอีกหนึ่งอาชีพนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปโอได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนที่มันผิดพลาดเนี่ยโอจะต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วย ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยโอนำมาจากในอินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยโอจะต้องไปแล้ว ดูแล take care นะคะเพื่อนๆ โอฝากติดตามคลิปของโอด้วยค่ะ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยโอฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ take care ดูแลค่ะ see you next time นะ บ๊ายบาย